วันนี้ลุงพามาชมนะคะนี่นะคะสี่ประตูยกสูงรุ่นขายดีค่ะนั่นคือ เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะคะราคาค่าตัวจัดจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะฝากกด subscribe นะคะช่องฟอร์ดรุ้งพาลุย Channel นะคะกดติดตามด้วยนะคะที่ปรึกษาการขายสายรุ้งฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ นะคะสาขากัลปพฤกษ์นั่นเองนะคะวันนี้ก็จะพามาดูว่าแต่งหล่อแล้วจะหล่อขนาดไหนนะคะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านั่นเองค่ะแรงบิดก็ให้มาสูงถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลยนะคะตัวนี้เป็นเทอร์โบนะคะเทอร์โบเดี่ยวนะตัวนี้การตกแต่งนะคะจะเป็นชุด Raptor เข้ามานะคะกระจังหน้านะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะไฟ แอล อี ดี นะคะมีมาให้ครบพร้อมใช้งานนะคะตัวนี้ประกันไม่ขาดนะคะรับประกัน ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเหมือนเดิมนะนี่คือ warranty ตัวรถนะคะแล้วก็เครื่องยนต์นั่นเองค่ะสำหรับชุดแต่งนะคะคุ้มครองเพิ่มให้นะคะหนึ่งปีนะคะสำหรับด้านล่างค่ะใส่สเกิร์ตครอบเข้ามานะคะตรงนี้ก็จะเลือกเป็นสีดำด้านเข้ามานะคะตัดกันกับสีดำเงานะคะหรือว่าตัวรถนั่นเองค่ะในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะมีให้เลือกสีสีค่ะขาวดำเทาแล้วก็บรอนซ์นะคะแล้วก็ห่วงลากจูงด้านล่างนะคะจะมีให้หนึ่งห่วงพร้อมใช้งานค่ะตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้านะคะที่เป็น multi-reflector ค่ะมีไฟ daytime นะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นสีส้มนะคะยังใช้งานออโต้เหมือนเดิมก็คือเวลาเราหักองศาเออหักพวงมาลัยนะคะหรือว่าองศาล้อมันอ่าเอียงนะคะไฟจะติดหนึ่งดวงนะคะถ้าเราตั้งล้อตรงแบบนี้ค่ะจะติดทั้งสองดวงนั่นเองค่ะตัวนี้เป็นฝากระโปรงนะคะที่มี aerodynamic ค่ะช่วยในเรื่องของการลู่ลมเวลาเราขับด้วยความเร็วสูงนะคะหรือว่าไปต่างจังหวัดนะคะขับแบบเอ่อร้อยเจ็ดสิบอะเนาะมีคนเหยียบแต่ร้อยเจ็ดสิบลุงเคยเหยียบอยู่นะคะอ่ะมาดูนะคะตัวนี้นะคะใส่ครอบไฟหน้ามานะคะเพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะคะซุ้มล้อนะคะใส่เข้าเซ็ตมากับชุดนะคะ Raptor นั่นเองค่ะมี Victor Raptor นะคะหรือชุด King Series นะคะมีหลายชุดแต่งให้เลือกกันเลยนะคะสำหรับโปรชุดแต่งแบบนี้นะคะสำหรับล้อแม็กนะคะนี่ก็ให้มาเป็นยางอ่า all terrain นะคะหลายคนก็เรียกว่า full max นะคะถ้าเป็นยาง เอ ที นั่นเองค่ะ เอ ที ก็คือวิ่งได้ทั้งทางเรียบนะคะทางภูผาขึ้นเขาก็ได้นะคะในเมืองก็ขับสนุกนะคะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก็บเสียงนะคะเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งไม่ดังเอียดอาร์ตเนาะยาง เอ็ม ที กับ เอ ที ก็จะมีความต่างกันในเรื่องของการใช้งานอยู่แล้วนะคะสำหรับช่วงล่างค่ะเป็นอิสระปีกนกสองชั้นนะคะเสริมเหล็กกันโคลงมาให้ค่ะด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกค่ะไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้แก้มข้างระบายความร้อนได้จริงค่ะการตกแต่งนะคะในรุ่นตัวใหม่ล่าสุดค่ะ จะเป็นหูกระจกนะคะเบ้ามือจับนะคะแล้วก็กระจังหน้าเดิมนะคะที่เป็นสีดำด้านนะคะรวมทั้งกันชนด้านท้ายด้วยค่ะฟิล์มนะคะติดเป็นไฮคูเซรามิกให้นะคะเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะบันไดก็มาจากโรงงานนะคะทำงานทำความสะอาดง่ายนะคะตัวนี้ค่ะใส่ครอบฝานะคะข้อมือจับเติมน้ำมันดีเซลแปดสิบลิตรนั่นเองนะคะนี่นะคะรองรับมาตรฐานยูโรห้าเรียบร้อยค่ะตัวนี้ช่วงล่างก็จะเป็นโช้คที่มีขนาดใหญ่แชสซีที่มีขนาดใหญ่นะคะแล้วก็โช้คอยู่นอกแชสซีนะคะหลายคนถามว่ามันกระเด้งเหมือนม้าไหมกระโดดเหมือนม้าเหมือนแต่ก่อนไหม ถ้าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะเรามีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างนะคะทำให้มีความนุ่มความหนึบนะคะ แต่เวลาเข้าโค้งนะฟอร์ดที่หนึ่งนะคะที่สุดนะคะ ไม่โยนไม่หลุดโค้งแน่นอนค่ะสำหรับบันไดท้ายค่ะมีมาให้เรียบร้อยเช่นกันท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบกระบะที่พร้อมใช้งานค่ะเขาจะมีตัวเปิดช่องนี่นะคะแล้วก็ใส่ตัว roll bar หรือ sport bar ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะเป็นบันไดนะคะ ที่มีมาให้จากโรงงานนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ ปีนขึ้นไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเหยียบที่ล้อกันชนท้ายมีมาให้เช่นกันนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ มีกล้องกะระยะจอดค่ะตรงโลโก้ตรงนี้เห็นไหมนะคะ ช่วยในเรื่องของความแม่นยำในการถอยนะคะ รถฟอร์ดค่อนข้างจะตัวใหญ่หน้าจนถึงท้ายเนี่ย ห้าจุดสาม เมตรนะ กว้าง หนึ่งจุดเก้า เมตร สูง หนึ่งจุดเก้า เมตร เพราะฉะนั้นก็ถ้าคนขับไม่คล่องนะคะ ก็อาจจะเออนะคะ ต้องมีกล้องตัวนี้ช่วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟเบรกดวงที่สามที่มีขนาดใหญ่ค่ะ ไฟท้ายนะคะ ใส่ครอบไฟเข้ามาให้เพิ่มความโดดเด่นนะคะสำหรับตัว liner หรือกระบะท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะยังเป็นอู้ฝาท้ายที่ยังแบบหนักนะคะ ถ้าสมมุติว่าใส่ฝาท้ายผ่อนแรงจะมีตั้งแต่ในรุ่นของตัวสปอร์ตขึ้นไปนั่นเองค่ะ แนะนำให้ลูกค้าใส่ฝาท้ายนะคะ แล้วก็ใส่โช้คเพิ่มเติมเข้ามานะคะสำหรับ liner นะคะ ของแท้ปั๊มฟอร์ดเลยนะคะ ไปดูด้านในกันค่ะ สำหรับตัวด้านในนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะเพิ่งผลิตออกมาร้อนๆเลยนะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ ให้มาเป็นเบาะหนังนะคะ หุ้มหนังมาราคาเต็มจัดจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน ราคาพิเศษนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปี หรือชุดแต่งเต็มคันแบบนี้นะคะอ่ะเบาะคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าปรับ manual เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ให้แอร์แบ็กมาถึง หก ลูกนะคะพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบไขนะคะแล้วหมุนหน้าจอหนึ่งครั้งจะติดแบบนี้ จอกลาง สิบจุดหนึ่ง นิ้ว Sync โฟร์ ค่ะ touch screen ภาพสีภาษาไทย จอด้านหลังพวงมาลัยก็จะเป็นขนาด แปด นิ้วนะคะ เป็นแบบดิจิตอลแสดงผลการใช้งานของตัวรถนะคะพวงมาลัยปรับระดับได้ต่อ auto start stop มีนะคะ แล้วก็ ตัวเกียร์นะคะ จะเป็นตัวนี้ก็มีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะคะอ่าแล้วก็เบรกมือเป็นแบบยกขึ้นยกลงคันโยกนั่นแหละนะคะ แล้วก็สไตล์การตกแต่งด้านในก็จะเป็นเบาะดำแต่ว่าคุมโทนด้านบนเป็นสีโทนอ่อนนั่นเองค่ะ อันนี้คือหน้าตาภายในของรุ่นตัว เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะคะ เบาะตอนหลังนะคะ ตอนตอนที่สองตอนด้านหลังผู้โดยสารนะคะพอดีมีของอยู่นะคะ กว้างมากๆนั่งสบายนะคะ มีที่พักแขนมีรองรับเบาะนั่งสำหรับเด็กอ่อนด้วยนะคะ ไปค่ะ สำหรับโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ที่จะได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ สังเกตดูนะคะที่ลุงพาไปดูนะคะแม็กและยางนะคะ ในรุ่นนี้จะเปลี่ยนมาให้ใหม่นะคะ เพราะว่าลูกค้าเลือกเป็นโปรชุดแต่งนั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นชุดแต่งก็กิ้งก้างมาสอบถามเพิ่มเติมได้อยากแต่งแบบไหนบอกลุงได้เลยนะคะ เดี๋ยวลุงจัดให้นะคะ เด็ดๆดงไอเขาเรียกว่าโดนโดนเด็ดๆไปเลยนะคะ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคะกดติดตามช่องนะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะคอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะคะ ที่ช่องฟอร์ดรุ้งพาลุย Channel ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ